อย่าดูถูกมดนะครับ เพราะถ้าโลกนี้มีมดขนาดเท่าคน มันอาจจะยกบ้านคุณทั้งหลังได้สบายๆ ทำไมเจ้าตัวจิ๋วถึงโคตรแข็งแกร่งขนาดนั้น คลิปนี้มีคำตอบ หากพร้อมรับฟังรับชม ช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ โครงร่างภายนอกของมด และร่างกายเบา งานวิจัยของ The Ohio State University พบว่ามดชนิด Formica exestodes มีข้อต่อคอที่สามารถรองแรงได้ถึง สามพันสี่ร้อยถึงห้าพัน เท่าของน้ำหนักตัว ก่อนที่หัวจะแยกออกจากลำตัว ซึ่งนักวิจัยใช้ทั้งการทดสอบในเครื่องเหวี่ยง และการสแกนด้วยไมโคร ซี ที เพื่อวิเคราะห์โครงสร้างภายในของคอ และข้อเชื่อมต่อระหว่างหัวคอลำตัว เหตุผลหนึ่งคือ มดมีร่างกายที่หนักน้อยมากเมื่อเทียบกับขนาด โครงร่างภายนอกทำหน้าที่รองรับโครงสร้างตัวเอง จึงช่วยให้กล้ามเนื้อไม่ต้องใช้แรงมากเพื่อแบกรับน้ำหนักตัวเอง และเหลือแรงสำหรับยกหรือว่าเคลื่อนสิ่งอื่นได้มากขึ้น นอกจากนี้ในงานวิจัยพบว่าในจุดเชื่อมต่อระหว่างวัสดุอ่อนกับโครงร่างแข็ง มดมีการออกแบบการเปลี่ยนผ่านแบบค่อยเป็นค่อยไป ซึ่งช่วยลดจุดตกค้างของแรง และเพิ่มความแข็งแรงโดยรวม สรุปคือโครงสร้างภายนอกที่เบาแต่แข็งแรง บวกการรองรับน้ำหนักที่ดี ทำให้แรงที่กล้ามเนื้อมดผลิตได้เหลือมากสำหรับยกสิ่งของ อัตราส่วนกล้ามเนื้อและขนาดและกด Square Q เว็บไซต์ Arizona State University ระบุว่า เนื่องจากมดตัวเล็กมาก กล้ามเนื้อมีหน้าตัดเมื่อเทียบกับขนาดตัวสูงขึ้น ซึ่งหมายความว่าพวกมันสามารถสร้างแรงมากกว่าต่อหน่วยน้ำหนักตัวได้ โดยพื้นฐานทางฟิสิกส์ เมื่อขนาดของสิ่งมีชีวิตเพิ่มขึ้น พื้นที่หน้าตัดของกล้ามเนื้อจะเพิ่ม แต่ปริมาตรและน้ำหนักจะเพิ่ม ทำให้สัตว์ขนาดเล็กเช่นมด มีอัตราส่วนแรงต่อน้ำหนักตัวสูงกว่าสัตว์ขนาดใหญ่ เว็บไซต์อื่นเช่น Terminix ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่า มดสามารถยกได้ประมาณ สิบถึงห้าสิบ เท่าของน้ำหนักตัว หรืออาจมากกว่านั้นขึ้นอยู่กับชนิดของมด สรุป เพราะมดมีขนาดตัวเล็กมาก กล้ามเนื้อเมื่อเทียบกับน้ำหนักตัวได้เปรียบ จึงสามารถยกหรือว่าแบกสิ่งของได้มากกว่าที่ดูเหมือน ต่อมากล้ามเนื้อหนาแน่นและโครงสร้างภายในที่เหมาะสม งานวิจัยของ The Exoskeletal Structure and Tensile Loading Behavior of an Ant Neck Joint วิเคราะห์เจาะลึกโครงสร้างคอของมด พบว่าเนื้อเยื่ออ่อนในข้อคอมีค่าความยืดหยุ่น และคอของมดรองรับแรงได้ประมาณ ห้าพัน เท่าของน้ำหนักตัว อีกทั้งแบบจำลองที่จำลองด้วยคอมพิวเตอร์แสดงให้เห็นว่าวัสดุในข้อคอมีพฤติกรรมแบบไม่เป็นเนื้อเดียว ซึ่งหมายความว่าในทิศทางที่ถูกต้องจะมีความแข็งแรงสูงสุด เป็นการออกแบบตามธรรมชาติที่เพิ่มประสิทธิภาพ สรุปโครงสร้างภายในของมด กล้ามเนื้อบวกข้อบวกจุดยึด ถูกออกแบบมาให้ใช้แรงได้มากและเสียแรงน้อย ซึ่งเป็นหนึ่งในเหตุผลที่มดแข็งแรง ต่อมาคือการทำงานร่วมกันและพฤติกรรมสังคม แม้หลายแหล่งจะเน้นที่แรงแบบร่างกายของมด แต่เว็บไซต์ Terminix ชี้ว่ามดยังสามารถเคลื่อนย้ายสิ่งที่หนักกว่าตัวเองหลายสิบเท่าได้มากขึ้น เมื่อทำงานร่วมกันเป็นกลุ่ม กล่าวคือ พฤติกรรมทางสังคม เช่น แบกร่วมกัน เลือกเส้นทางที่เหมาะสม ช่วยเสริมให้ความแข็งแรงโดยรวมของรังหรือกลุ่มเพิ่มขึ้น เว็บไซต์ บี บี ซี Earth ในหมวด How are Ants So Strong and Fast ระบุว่า มดที่สามารถยกได้ประมาณ ห้าสิบ เท่าของน้ำหนักตัว เป็นงานของผู้ใช้แรงงาน ที่ทำหน้าที่หาอาหาร หรือขนของให้รัง ซึ่งความแข็งแรงนี้เป็นประโยชน์ต่อการอยู่รอดของทั้งเผ่าพันธุ์ สรุป นอกจากแรงจากร่างกาย พฤติกรรมแบบทำงานร่วมกันของมด ยังเป็นปัจจัยที่ทำให้พวกมันดูแข็งแรงมากในภาพรวม ต่อมาข้อจำกัดและการตีความที่ถูกต้อง งานข่าว Inside Science ชี้ว่าแม้การทดลองพบว่าคอของมดสามารถรองแรงได้ถึง ห้าพัน เท่าของน้ำหนักตัว แต่ไม่หมายความว่ามดจะยกของได้เท่านั้น เพราะการทดลองนั้นเป็นการวัดแรงที่รองได้ ไม่ใช่การยกของจริงในสถานการณ์ปกติ ในบทความของ Ohio State New Atlas ระบุว่าหากมดมีขนาดใหญ่ขึ้น เช่น ขยายเป็นขนาดมนุษย์ พลังหรือน้ำหนักตัวจะเสียสมดุลเนื่องจากกฎ Square Q กล่าวคือ ขณะที่ขนาดเพิ่มขึ้น น้ำหนักเพิ่มเร็วกว่าแรงกล้ามเนื้อ ทำให้ไม่สามารถรักษาอัตราส่วนแรงต่อน้ำหนักสูงเช่นมด เว็บไซต์ บี บี ซี Earth ระบุว่าบางงานวิจัยพบว่าคอของมดรองรับได้ ห้าพัน เท่า แต่ย้ำว่าตัวเลขหลายเท่าของน้ำหนักตัว ขึ้นอยู่กับชนิดของมดและวิธีวัด สรุปคือถึงแม้ว่ามดดูจะแข็งแรงมาก แต่เราก็ต้องตีความอย่างระมัดระวัง ไม่ได้หมายความว่ามดจะยกของหนักเท่าแบกรถ หรือแรงแบบมนุษย์ แต่เป็นความแข็งแรงเมื่อเทียบกับขนาดตัวและด้วยโครงสร้างของมันนั่นเอง หากใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ Subscribe ด้วยครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะ บาย